ผมเองในฐานะที่เป็นสสและติดตามเรื่องของ call center เนี่ย เราเองก็อยากจะคุยกับรัฐมนตรีมหาดไทย แล้วเราก็อยากที่จะพูดคุยเพื่อเกิดความเข้าใจนะครับรวมไปถึงการที่จะมีข้อมูลเพิ่มเติมในการที่จะแก้ไขปราบปราม call center ดังนั้นเนี่ยการไปกินข้าวเป็นแบบนั้น ผมไม่ได้รับมอบหมายจากคุณณัฐพงศ์นะครับว่าเฮ้ยเราต้องไปคุยรังสิมันต์ไปคุยหน่อยส่งไอซ์รักชนกไปคุยด้วยเพื่อที่จะจัดตั้งดีลร่วมกันเนี่ยผมว่ามันไม่ make sense ตั้งแต่คำพูดนี้แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้มีดีลอะไรนะครับของทางผมหรือคุณอนุทินนะครับแล้วผมคิดว่าโดยภารกิจผมกับภารกิจของคุณไอซ์เนี่ยเราน่าจะเป็นภารกิจเชิงรุกมากกว่านะครับ ส่วนเรื่องการกินข้าวบางคนก็จะถามว่าแล้วมันมีคุยเรื่องอื่นกันบ้างไหมนอกจาก call center ก็คุยกันตรงๆมันก็คงมีการพูดคุยเรื่องการเมืองผมก็คงถามว่าคุณอนุทินร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างมันคงมีการพูดคุยอยู่แล้วแต่ผมยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชนว่าในสาระสำคัญและวัตถุประสงค์นะครับที่มีการ พูดคุยกันเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของ call center เป็นหลักแล้วถามว่าทำไมต้องมีการ ไปพูดคุยผ่านคุณทอมเครือโสพล มันก็เริ่มต้นจากการที่ผมต้องการข้อมูลในเรื่องของ payment gateway ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับบรรดาบัญชีม้าแก๊ง call center ธุรกิจผิดกฎหมายต่างๆมันเริ่มต้นแบบนั้น ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีการคุยเป็นลักษณะของดีลลับหรืออะไรเลยนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าในส่วนของรายละเอียดเนี่ย คุณณัฐพงศ์ท่านหัวหน้าพรรค <laughs> น่าจะช่วยตอบได้ดีเลยล่ะนะครับแต่ว่าผมยืนยันว่าทางผมเนี่ยไม่ได้มีไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของดีลอย่างที่มีการเป็นข่าวนะครับแล้วผมก็ยังอยากจะรู้ด้วยซ้ำไปว่า มันเกิดอะไรขึ้นทำไมดูเหมือนว่ามีกลุ่มการเมืองบางกลุ่มเนี่ยดูร้อนกับเรื่องนี้จังเลยนะครับผมคิดว่า เรื่องนี้มันกลายเป็นว่าดูเหมือนจะมีความพยายามในการโจมตีพรรคประชาชนอย่างมากนะครับ ซึ่งพูดกับพี่น้องประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนว่าเรื่องดีลเนี่ยไม่มีนะครับมันมีแต่การพูดคุยกันว่าจะมีเอาข้อมูลนะครับมาใช้ประโยชน์ในการแก้ปัญหาเรื่อง call center ยังไงอย่างคุณรักชนกก็อาจจะมีในเรื่องของสกายนายเหมือนกันนะครับอาจจะมีการพูดคุยเรื่องนี้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นการพูดคุยที่เป็นลักษณะแบบข้อตกลงอะไรได้เพราะคุณอนุทินเนี่ยก็พ้นจากการเป็นรัฐมนตรี กระทรวงมหาดไทยไปแล้วนะครับ ก็ภาพรวมมันเป็นแบบนั้นคือผมยืนยันครับว่า ไม่มีการคุยอะไรที่มันมีลักษณะเป็นการไปตกลงกันว่า จะมีดีลอะไรกันนะครับ คือตอนนี้เป็นฝ่ายค้านร่วมกันแล้วผมว่ายิ่งไม่น่าแปลกใจนะในการที่จะพูดคุยกันนะครับส่วนคุณทอมเนี่ยก็อาจจะมีเมสเสจมาหาผมแกก็พยายามที่จะ ชี้แจงก็จริงๆก็ตรงกับที่แกเปิดเผยในคลิปวิดีโอนั่นแหละ